มาอยู่ในหน้า rank นะดิวิชั่น3สกอร์อย่าไปดูเยอะมันไม่สวย แต่ว่า แหมเล่นไปนะแมตช์ที่แล้วกำลังจะทำอะไรนะคลิป Tiki taka นะ แต่ว่า ผลลัพธ์มันออกมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ว่าเราได้ผลลัพธ์ที่ดีมามากเลยหนึ่งอันนะ ดูอันนี้ นี่ดูประวัตินะ อันที่สองนะตรงกลางนะ โคตรมันในเกมเนี้ย แบบว่าแลกกันโคตรมันเลยนะ ยิงไปเป็น10ลูกอ่ะ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเสียนาฬิกานะ ก็เข้าไปดูในเกมเลยดีกว่าไป อย่างรวดเร็วเลยแหละ เจอมิลาน Tiki taka Tiki taka Tiki taka อ้าวโหมันเข้าไปมากันเยอะเลย เปิดมันแม่งเลย เอาเข้าเฉย โอ้โห อย่างฟลุกเลยว่ะ มาแล้วคีเลียนเอ็มบัปเป้ มาละเนี่ย Tiki taka ไง จริงเมื่อกี้ไม่เป็นต้อง Tiki taka เลยซ้ำอะแต่ว่ามาละ ยังไงไม่รู้เลยแต่มาละ คือโอ้โหรู้ทัน รู้ดี หลอกได้ โอ้โหไง ติกี้ ตาก้า ติกี้ ตาก้า เอาปล่อยบอลเฉย ติด กลับหลังก่อนติกี้ไงติกี้ เอาตาก้าไม่ได้แล้วโอ้โหโดนนะเนี่ย ฮิสโตสตอยคอฟเบียดแม่งเบียด โอ้โห เกือบโดน ได้อยู่ลงล่างไปติกกี้ ยังเดี๋ยวขอ set up บอลกัน ปึ๊บ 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 โอ้ยเอ้าได้เฉยปั่นโค้งเรียบร้อยติกี้ตาก้าหรือเปล่าวะ ก็ติกี้ตาก้าอยู่นะก็ทำชิ่งอยู่นะมันก็น่าจะติกี้ตาก้าแหละมั้ง ก็น่าจะใช่แหละ ก็ชิ่งบอลอยู่นะ บอกว่าชิ่งหลอกไงชิ่งหลอกช็อกลิง ใช่ไหมถือว่าเป็นติกี้ตาก้าไหม ผมว่าก็น่าจะใช่อยู่นะตามความเข้าใจโอ้โหโดนเสาแรก โอ้โหสเตเกนจัดเสาแรกไปยาวๆเลยเฮ้ยสเตเกนไม่เซฟเลยสเตเกน เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นนอยเออร์ลงมาเทนะสเตเกนไม่เซฟเลยเนี่ย เอา เล่นพลาดกันแล้ว กลับโกไปก่อน ตรงนี้ตรงล่าง ปึ๊บ ปึ๊บ Tiki taka Tiki taka Tiki taka มาละ เสาสองเปิดโค้งๆโอ้โห แต่ยังติดอยู่ได้อยู่สไนเดอร์ตัดบอลตัดไม่ได้ ยังติดอยู่อาเมนี่โจเมนี่ขึ้นบนไปก่อน เวเนตี้ส่งเปดี้ วิ่งผิดช่อง เปดี้วิ่งผิดช่องอีก แต่เขาก็มั่วกัน มาแล้ว Tiki taka ติกี้โอ้โหไม่ได้ โอ้ยโดนนะเนี่ยโอ้โหเกือบโดนปัดไว้ก่อนปลายมือ Tiki taka นั่นแหละ เราทำไมเขาวิ่งออกข้างนอกวะ เลี้ยงตัดเองแม่งเลยเลี้ยงตัดเองแม่งเลยแล้วยิงเรียบร้อย เจอเลี้ยงตัดเอง ลูกนี้เลี้ยงเข้าไปยิงเลยครับพี่น้อง วีนี่ร่างนี้โหดมากๆลูกเลี้ยงตัดเข้าไป ด้วยความแข็งของเขา ที่จริงมันไม่แข็งหรอกร่างเนี้ย มัน balance ดีเฉย เบียร์ไง balance ดี อันนั้นมัน balance ดีน้อง เอายังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ นึกว่าไม่อยู่กับเราซะละยังอยู่นะ ใช่ไหม ทำไมเดินไม่ได้ซะแล้วล่ะ เดินได้อยู่เดินได้อยู่ มาแล้ว มาแล้วแทงยาวๆไปเลยลูกนี้ แต่ติด โรดิเกอร์เจอชไนเดอร์วิ่งมาแย่งบอลลูกนี้ชไนเดอร์แย่งบอลตัวเข้ามาชไนเดอร์ปั่นโอ้โหเรียบร้อยชไนเดอร์วิ่งดีใจเลยกลางปี โอ้โหจูบมือโซเลสอะเพื่อน เตะเสาไปหนึ่งที เฮ้ย เขายังอยู่เขายังอยู่กับเราอยู่นะ เขายังมีจิตใจที่ดี ผู้กล้า ผู้กล้า จะพูดอะไรไม่รู้จำไม่ได้ละเมื่อกี้จะเล่นมุกอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ จำไม่ได้ละ อู้แต่ตานี้ส่งบอลไม่ค่อยเยอะเลยฮะ ไม่ค่อยได้ส่งบอลเลย มันจะถือว่าเป็นการโยนเกมไหมถ้าเราเปลี่ยนกองกลางลงมาเล่นข้างหน้า มาลองดูดิ เราต้องการการต่อบอลที่ดีกว่านี้นะตอนนี้ ต้องการการต่อบอลที่ไหลลื่นมากกว่านี้ มาเริ่มครึ่งหลัง ส่ง เวิร์กแคมป์ลงมานะเพราะต้องการการ ทำบอลหลุดได้ไงครับเนี่ย ต่อเพราะต้องการการต่อบอลที่ไหลลื่นกว่านี้นะ ครึ่งแรกยิงได้เยอะก็จริงนะแต่ต่อบอลไปน้อยมากเลยอะไม่ค่อย Tiki taka เลยอะ เหมือนโอ้โห เหมือนเป็น direct football มากกว่าโอ้ ชีซ่า เหมือนครึ่งแรกเหมือนเล่นเป็น direct football มากกว่านะมันก็เลยแบบว่า ต่อบอลไปค่อนข้างน้อยนะคือแบบมัน ไม่กี่จังหวะแล้วมันจบได้เลยนะ นี่เปลี่ยนตัวที่ส่งบอลดีมาแล้วก็มี skill ที่ดีๆมา เพื่อเอามาเล่นเป็นสายต่อบอลนะตอนนี้ ต่อต้นไป ขึ้นบนไป โอ้แย่แล้ว เอาแหลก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  อุ้ยเกือบโดน ดีนะหลบทันหลบอะไรเลย การจะเล่นเป็น Tiki taka นะครับเราต้องทำการบิวอัพจากหลังบ้านนะ บิวอัพขึ้นมาเลยอย่างนี้จากการดึงบอลกับหลังหนึ่งทีโอ้โหดึงไม่ทันนะ ทุ่มบอลไปเลยตอนนี้ไปดี double touch ปั๊บไปดี โอ้ยส่งบอลด้วยซ้ายแล้ว ถนัดสองเท้าแท้ๆแต่ไม่ยอมส่งบอลด้วยซ้ายกันเหรอ กล้ามาก เฮ้ยโดน แย่แล้ว ทำยังไงดีล่ะทีนี้ เขาไล่ตามเรามาแล้วแล้วเราเปลี่ยนเอเปเป้ออกไปแล้วด้วยสิ ทำยังไงดีตอนนี้แก้เกมยังไง แก้เกมที่ตัวเราเนี่ยเล่นให้ดีขึ้นก็พอ ปึ๊บ Tiki taka Tiki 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 taka โอ้ยข้อความเข้าหรือเปิดโหมดเกม แย่แล้ว Tiki taka ชไนเดอร์ เอาติด เฉย ปึ๊บขึ้นวนไป หาที่โล่งๆในการถ่ายเทบอลนะตอนนี้ ถ้าที่ไม่โล่งมาถ่ายเทบอลไม่ออกแล้ว อุ้ยล้ำหน้า โอ้โถ อุ้ยล้ำเยอะเหมือนอุ้ยล้ำนิดเดียวล้ำปลายเท้าเองนะ โอ้โถล้ำปลายเท้า เธอลำพัน ลำพันว่าฉันรักเธอ ปั๊บเอา บอลไม่ลอยอีก ตอนนี้เริ่มมีอาการแหลกขึ้นมาที่ตัวเกมแล้วตอนนี้เครื่องของเรา ตอนนี้นะครับค่อนข้างสถานการณ์ย่ำแย่แล้ว ตอนนี้ Tiki taka ไม่ไหวแล้วตอนนี้เอาตัวรอดตอนนี้ ปั๊บมาแล้วครับ Tiki taka หลุดมาแล้ว ปาดหน้าเค้ก เรียบร้อยปาดหน้าเค้กไปหนึ่งทีวินิซิอุสจูเนียร์ เจอกวาดิโอปาดหน้าเค้กไปหนึ่งทีนะ เมื่อกี้ทำแก้เพจดีมากเลย แก้เพจกันสุดมันเลยเมื่อกี้ อันนี้อาจจะแบบว่าถามว่าทำไมทีมตรงข้ามดูไม่ค่อยเก่งมากครับนี้แรง3อยู่นะ อันดับประมาณ 700,000 นะผมทีมตรงข้ามน่าจะประมาณล้านมั้ง ก็เล่นประมาณนี้นะครับ ไม่ได้เก่งอะไรกันมากอยู่แค่แรง3ปั๊บ ตัดบอล ไปแล้วโอ้ยติดคนดี คนดีของพี่ โอ้ยโดนตัดบอลเมื่อกี้จะ double touch นะ บาวเออร์มันมี double touch ไง อุ้ยโดน ไล่มาอีกแล้ว เกมนี้มันโดนกันง่ายอย่างวะ ยิงเป็นเข้าเอาเข้าเอาเลยฮะ โธ่ ต้องไม่แพ้ต้องไม่แพ้ นำก่อน 4-1 จะมาแพ้ไม่ได้ไม่ใช่แพ้ไม่เสมอ เอาเรียบร้อยหลุดมาแล้ว เอา แล้วเกมรับหายไปหนึ่งตัวโกดิโอหายไปแล้วแต่ได้อยู่กับเปดี้มง ขึ้นบนไปครับชิงกับเปดี้ก่อนวินี่หลุดแล้วเรียบร้อยเขาประมาทเกินไปนะตอนนี้ วินี่ยังไงเอาวินี่ได้หลุดลูกโล่งเรียบร้อย ทด6ได้6ก็มาแล้วสิวินิซิอุสจูเนียร์ พลัง Force May the Force be with you สวยๆครับลูกนี้เขาพลาดล้มนะเมื่อกี้ ลื่นล้มแล้วก็เรียบร้อยวินนี่วิ่งไปยิง เรียบนะยิงเป็น10ลูกเลยตอนนี้โอ้โห MVP ก็น่าจะเป็นวินิซิอุสนะยิงเยอะมากเลย เอาบอลกลับบ้านเลยทีเดียวเชียวนะยิง6เข้า6เลยทีมเราต่อบอลไป105ครั้งมา ส่งสำเร็จไป85ก็คือพลาดไปแค่20ครั้งนะถือว่าดีเลยนะ อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะ พลาดไป20ครั้งเองนะ เป็นเกณฑ์ที่ดีนะ ก็แน่นอนว่าต้องเป็นวินิซิอุสจูเนียร์นะ 8.5 คะแนน 8.5 ดาวหรือเปล่า รองลงมาก็เป็นเอ็มบัปเป้นะแล้วก็ตามลำดับลงมา นี่นะก็ไม่ได้ขี้โม้นะเนี่ยผมแรงประมาณ 700,000 800,000 จริงๆเนี่ย ประมาณนั้นแหละ อัตราชนะน้อยมาก 41% ก็แรงดิวิชั่น3นะเอาอะไรมากอะเล่นเอาฮาๆไป จะไปเอาเก่งนี่ก็คงไม่ได้นะแรงดิวิชั่น3เองเนี่ย จะให้เป็นสู้กันตึงๆเลยมันก็คงแบบว่าไม่ใช่นะไม่ใช่แนวอะ